อย่างนี้ในกาเขาอีกอะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ
อัน
วันนี้นะคะใหม่ก็อยู่ที่หมู่บ้านไรไข่นะคะใหม่ก็
มันเป็นลูกเขาเลี้ยงลงไหนมันมัน ไหนเชียวนั่น
สอบถามพ่อน้องหอมหนุ่มนะคะ พ่อหอมน้องหอมหนุ่มบอกว่าเคยไปประเทศไทยมานะคะ แล้วก็ไปอยู่ที่ประเทศไทยประมาณปีกว่าๆนะคะ แล้วก็ได้ไปทำงานที่ประเทศไทยด้วยนะคะแล้วก็
ซอยหกสิบเอ็ด ปาก ซอยตีละตีอัน
ทำงานก่อสร้างนะคะ
สเตียนล้านไฟไหม้นั่นนะเตียน
เอ่อ ได้ประมาณสามสิบผ่านมานะ
ไฟไหม้มีตัวเป้าลงตัว
ผ่านมา สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ สามสิบสาม เห็นบอกนี้นะคะ แล้วก็ใหม่วันนี้นะคะ อยากจะมาสัมภาษณ์นะคะ คุณนักเคยนะคะนักเคยพ่อน้องหอมหนุ่มนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเอ่อทำงานที่ประเทศไทยเมื่อก่อนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรแบบมีอะไรที่เอ่อเมื่อสมัยก่อนนะ มีอะไรทำไมถึงไปทำงานที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็เออชื่ออะไรแบบนี้เนาะก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยนะก็เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณพ่อน้องหอมหนุ่มกันนะคะ วันนี้นะคะ อากาศก็จะเย็นๆหนาวๆนะคะ บอกเออนะคะ น้องหอมหนุ่มแต่งหน้าข้างบนนะคะ วันนี้ <laughs> ไปไปอ่าสวัสดีก่อนคุณพ่อ <laughs> สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะคะ ก็คุณพ่อน้องหอมหนุ่มนะคะ ชื่อเอ่อนักเคยหลวงนะคะ อยู่อยู่กรุงเทพเมื่อนั้นนี่เอ่อจือซัง
ชื่อคำหลง
เอ่อจือคำหลงเอ้ยเหมือนเหมือนจือไปยิงเนาะเอ้ยชื่อคำหลงนะคะ ชื่อคำหลงนะคะ สวยคำเนี้ยก็เออนักเคยบอกว่าไปที่ประเทศไทยนะคะ ผ่านมา สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ไปเมื่อไปนั่นตอนอายุก็คือ
อายุสิบแปด
อายุ สิบแปด นะคะ แล้วไปทำงานไปทำงานซะไง
ทำงานอันเฮ็ดปิดตู่กลางแก้วจังก็เฮ็ดอันเครื่องขายคู่เสียงหนาขายอันตีเวินล้างมือล้างหางอันเวินเสนอของน้ำจังไหนฮะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
อย่างจังก็อันเปลี่ยนแถวกินจังไหนก็ขายหมดเออแถวเฮ็ดปิดตู่เล็กกลางแก้วเล็กจังไหนเฮ็ดที่เสียงเออ
อ๋อ เป็ดตัวเล็ก อ๋อก่อสร้างนะทั้งก่อเฮ็ดมอดเนาะ
เฮ็ดหมดเออเพิ่นเอาเพิ่นมีเครื่องตบมันเสียงเลยคือตบเล็กอะ
ก็ อ๋อ ก็น้าเคยบอกว่าไปทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าก่อสร้างทาสีอะไรต่างๆนะคะ ก็ทำทุกอย่างเลยนะคะ แล้วไปทำงานที่นั่นนะคะ ก็ประมาณปีกว่าอะ
ฮะ
ปีปลายอะทำงานนะ
เออปีไป
ประมาณปีกว่านะคะ แล้วก็ไปทำงานเงินเดือนก็คือเหมือนนั้นนะ
อยู่อันตีอันเฮ็ดอันกลางอะไรวันเก้าสิบอ่ะ
อ๋อทำงานเฟอร์นิเจอร์นะคะ ได้วันหนึ่งเก้าสิบ
อ๋อ
วันวันหนึ่งนะคะเก้าสิบบาทนะคะกับสมัยเมื่อก่อนเนาะผ่านมาสามสิบกว่าปีแล้วนะคะ
ซื้อซื้อกินเขาในเชียงกินวันสองตาในเชียงวันเช้าอ่ะ
เก้าสิบบาท วันเสาร์เนาะโอ้เมื่อก่อนนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงกรุงเทพอะติไหน
กรุงเทพใช่
ก็กรุงเทพนะคะ แถวไหน
แถวซอยหกสิบเอ็ดก็อยู่
ฮะ
ซอยเมื่ออยู่ซอยหกสิบเอ็ดตั้ง
หกสิบเอ็ดนี่แถวไหนหมดเนาะจื่อซังอะ
เจ้าเจ้าขุนวิทย์
สุขุมวิทอีกอะ
เออสุขุมวิท
อ๋อสุขุมวิทที่ร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะแล้วก็
อยู่ที่ปากซอย อยู่สองนาเตียนไพ่ เตียนคงไพ่
จำได้อยู่เนาะ
ลานไพ่ไม้อ่ะไพ่ไม้อ่ะ
อ๋ออันที่เปิดไฟไหม้อะ
เหมือนนั้นมีตัวหนอกเป้าสองตัวละเออ
อ๋อ
เหมือนนั้นไพ่ไม้แหละ
เหมือนนั้นไฟไหม้อะ
เออไพ่ไม้มีเต๋อไงตัวหนอกเป้าไว้สองตัวนี่เออ
อ๋อเมื่อก่อนไฟ เมื่อก่อนไฟไหม้ที่แถวนั้นนะคะ
อยู่ เอออยู่จำนั่นน่ะ
อ๋ออยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะคะก็ไปทำงานแถวนั้นเนาะก็ใช้กินใช้จ่ายชีวิตนะคะในวันหนึ่งยี่สิบบาทหรอสามตาหน่อยเนาะ สวัสด เออ ถึงสามตา
กินวันสวัสดิ์เก็บเงินนั่นน่ะ
อ๋อเก็บเงินน่ะนะเปิ้นเด้งอะ
เป็นเร่งนะ
อ๋อก็ไม่มีใครเลี้ยงนะคะก็ใช้จ่ายซื้อใช้จ่ายกินเองนะคะวันหนึ่งยี่สิบบาทก็เหลือเก็บประมาณแปดสิบบาทเนาะกะกะตีอยู่กะซั่นนี่เนาะ
ตี
อ๋อเจ็ดสิบบาทน่ะนะเออ <laughs> พูดผิดเจ็ดสิบบาทเอง
ตีอยู่อ่ะ ตีอยู่ใน กันนอนตี เจ็ดสิบเอ็ดพวกไหน
นอนเจ็ดสิบเอ็ดสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด
เออ จะจะคุยวิทย์อ่ะมันเป็นนอกกรุงเทพอ่ะนี่ก็เป็นโฮเหมือนหนัง
บางนาไม่ใช่ค่ะ
มัน มันนอนเหมือนผาเวียงเนี่ยเออ
โอ้ก็ต้องไปนอนอีกที่หนึ่งนะคะไปมาตัวน่ะ
วันเออ
ไปมาทุกวันเลยนะคะไม่ได้นอนที่โรงงานเขานะคะก็ไปกลับห้องอะไรเนี่ยการใช้จ่ายการเดินทางเนาะ
อ่าก็หอ
อืม
นอนจ้ำกันตกก็ร้อยห้าสิบอะเลยนะ
เรือนในก็ร้อยห้าสิบ
เออ
โอ้โหเรือนในประมาณร้อยห้าสิบบาทนะคะก็ช่วยกันนอนกันกี่คนกะ
จ่อยเขา สี่คน
นอนสี่คน นอนกันเยอะนะคะนอนกันเยอะแล้วก็ช่วยกันหานะคะก็นอนรวมกันนะไม่ได้นอนอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ต้องมาทำงานแต่เช้าแบบนี้นะคะเมื่อก่อนเนาะ เมื่อก่อนสมัยนั้นก็ค่าใช้จ่ายอะไรก็ไม่ค่อยแพงเหมือนปัจจุบันนี้เนาะค่าห้องค่าค่าห้องนี่เหมือนนั่นนี่สำกับคือแก
ก็ห้องก็ถูกก็แหละถ้ามันเออ
ถูกแกเนาะสามสี่ร้อยอีน่ะเนาะ
เอออัน
สี่
มันไหนก็ก็ห้องการน้ำก็มันกาสังนะ
สี่ก็ก็สี่สี่ร้อยไปเออสามสี่ร้อยช่างนั่นกันเนาะ
เออมันกาสังนะที่ที่เขากินกินวันสองตาในเขาซื้อกิน
เออไม่แพงนะคะ <coughs> วันสองตาเนาะ
เขาไอ้ห่อนึงพักไอ้ห้าบาท
อ๋อ
พักในห้าบาทก็เป็นเนื้ออัน เป็นปลานิ่น
เออเออ
ยางก็อะไรเออเออ
อ๋อ แล้วต่อมาแล้วก็
มันเป็น พักคนขายอยู่ต้องเจ้า
ต่อมาสัมไปเหตุการณ์ในสังทาง หลังจากนั้นน่ะ
ซ้ำขึ้นกับ ตาสี
ทาสี
เออตาสีเลยต่อทาง
อ๋อทาสีบ้านนะคะ
ตีวังหมอพวกนี้
อะไรเหรอ
วังหมอตีจื้อร้านเออร้านค้าว่ะจื้อมัน
บางบอ อ๋อ ร้านค้ายะ
เออ
ร้านค้าบางบ่ออะ
เออ
โอ้ไปทาสีนะคะเมื่อก่อนไปทาสีโอ้ทำทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะคะ เออสุดยอดมากเลยอะ <laughs> แล้วเออ
เป็นวันเป็นมันเป็นวันนอกรู้
ที่เราเนี่ย อ๋อเป็นมันดอกนะเนาะ
เออเป็นวันนอกเพราะว่าเขากะ
มันหมอเนาะ
หนังหนังหลงในเปิ้นมือมันเหมือนหนังกลางที่กลางปางกลางย่างตรงหน้าหลงกลางย่างที่เปิ้นมาเปี้ยปันเปิ้นหึงเปิ้นมาเปี้ยไว้เขากะเข้าเดินกะซื้อเขาก็สิบบาทสิบบาทเปิ้นกังพาวก็เขาเนาะ
บางบ่อ อีสังสิบาทก็
ตัวหนัง
ก็ซื้อตัวหนัง
ก็ตัวซื้อตัวหนังเนี่ย
หนังหลง
มาจำได้ฟัง
เปิ้นเปิ้นเปี้ยมันกลางย่างไงก็เขากายก็
อ๋อเปิ้นมีโรงหนังวันนั้นเนาะแปลมันกลางย่างกันน่ะเนาะมีอยู่วะ
มีแต่มีมันเป็นนกกับเปี้ย
อ๋อ
นกเปี้ยเหมือนอย่าง
จะเนาะโรงหนังแป้งเราเหมือนหนัง
<coughs> กลาง มัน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 กลางย่างกลางกลางไงก็เหมือนที่กลางย่างวัน
ไปดูกลางแจ้งไปดูหนังเออใช่ใช่ใช่
วันเชียวที่ประจำเนี่ย
เหมือนเป็นงานวัดงานที่สร้างนั่นน่ะเนาะ
เออมันกลางพาห้องกลางกลางก็ มันปันที่นั่งหนังสือพิมพ์ก็ ก็วางสองวางก็กันนั่งก็สิบบาทสิบบาทอ่ะ
ก็สิบบาทเนาะคนหนึ่งสิบบาทนะคะก็ซื้อดู
เออเมื่ออยู่ที่อันที่ร้านค้าที่บางหมอนั่นเขามือตัวนั่น
ดูหนังน่ะเนาะดูหนังเมื่อก่อน
เออมันกะ
ดูหนังอะไรฮิตที่สุดเคยดูหนังจัง จำอย่างไร
ยายสั่งเนาะ
หนังอ่ะ
เออหนังเปิดแปลจัง
หนังเนี่ยเป็น
เหลืองจัง
หนังเนี่ยมันเป็นหนังไหนเนี่ยเป็นหนัง
ตึกซึกตึกเสือเส้น
หึงน่ะแหละมันเออมันหึงหนามันเป็นในใส่มันไปเป็น
หึงน่ะเนาะหรือหึงนาน นานแล้วนะคะ <laughs> จำไม่ค่อยได้นะคิดว่า
หนังเขียว
ถ้าจำได้นี่โอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะสามสิบกว่าปี
หนัง มันเป็นเหมือนหนังอังกฤษอย่างเงี้ยนะอืม
<laughs> หนังอังกฤษกันนะ
เออ
อ๋อรู้สึกจะเป็นหนังฝรั่งหนังอะไรด้วยนะคะอันนี้แม่น้องหอมหนุ่มทำอะไรนะ
เออแล้ว เขา เออไปกินเขาก็เขาก็อาบน้ำก็
เขาแคบนะคะ
สาวอันเขามีนิสานเขาว่าไปเออเขาก็คนเหตุการณ์นำนู่นเนาะเขาก็
อืม
เขาก็ในนู้นเขาก็ ก็ก็เขาสับปุ่นก็แหละมีก็เออ
อ๋อไม่ยิงกว่าเฮ็ดนะ
เออเนี่ยเขาสับอ่ะ
สาปุ่นเคยจังเคยมีแฟนที่ปุ่น
มีอ่ะ
เคยอะ
อืม
<laughs> อันนี้ถามเคยมีแฟนที่นู่นด้วยนะคะ <laughs> แฟนคนคนสร้างคนไทยเนี่ยกะ
ฮะ
เฮ้ยน้องหอมหนุ่ม น้องจะมีแม่คนหนึ่ง
<laughs>
<laughs> อันนี้ล้อเล่นล้อเล่นนะคะ
แขน แขน เล่นกันก็รู้
เออ
อืม
เอ็งก็แค่เนาะเป็นคนไทยนั่นแหละกะ ตั้งใจ
อ๋อแน่
นะ
เออ
อ๋อหัวหน้าหัวหน้านี่เป็นคนไทยเนาะหัวหน้างานเป็นคนไทย
เป็นอีสาน
อีสานนะอ๋ออยู่ประเทศอยู่อีสานนะคะไม่ใช่ประเทศอีสาน
เออ อีสานชื่อเขาว่าอีพิมพ์นั่นน่ะ
อ๋อ
มันชื่อในอีสานเนี่ยผู้นั้นในกรุงเทพมันว่าเป็นชื่อว่าอีพิมพ์อ่ะ
แฟนของแฟนของเจ้านายกะ
เอออันก็หัวหน้าเขา
หัวหน้าห
เออั
วหน้างานนะอ๋ออยู่อีสานเนี่ยอ๋อ
เออ หัวหน้าตาเสียน่ะ
เออ เออเออเออ
เออมันเป็นคนคนอีสาน
แล้วทำงานก่อสร้างอะไรได้กะหือ
คน คนใจแต่ชื่อไอ้ เนี่ยชื่อไอ้
ก็มือ
สมชายเหรอ
ผู้ชายผู้ชายชื่อสมชายอะ
เออ
สมชายนะคะก็เป็นปอเลี้ยงอะเนาะ
เออมันเหมือนหัวหน้าเขานั่นน่ะ
หัวหน้างานนั่นน่ะเนาะหัวหน้างานก่อสร้างนะคะแล้วทำงานก่อสร้างนี้วันหนึ่งได้กะหือ
อ่า ก่อสร้างอ่ะ
อืม
มันปั่นเขาวัน ร้อยเช้าอ่ะ
ร้อยซาวโอ้ประมาณร้อยยี่สิบบาทนะคะค่าเอ่อค่าแรงงานก่อสร้างนะทาสีทาสีอะเฮ็ดเธอซะเนี่ยเนาะ
เออ
เออทาสีแล้วก็บอกว่านอะไรนี่นะ
เสีย สาของได้เก้าสิบไปด้วย
เอออ่าอันนั้นตอนไปขายของเฟอร์นิเจอร์ขายของในเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์กับเฮ็ดบ่เฮ็ดอะหรือว่าหนังขายอย่างเดียว
อืม อันเฮ็ดแต่เลยเพราะว่าอันที่ง่ายก็เขาห้องเฮ็ดจ้อแหมนั่นก็นั่งขายส่งไอ้นี่
อ๋อที่ง่ายๆก็จะเรียกทำ อ๋อ แล้วก็นั่งขายส่งอันนี้เฟอร์นิเจอร์นะคะ
ส่งจอบ เออ
ก็ได้เงิน เก้าสิบ บาทเอง แต่ว่าทำงานก่อสร้างได้เยอะกว่านะ เพราะว่าต้องทำเนาะ ต้องแบกปูนแบกสังหอมแบกอะ
ปูนะ
เออ
ปูนแต่เลยเมียก็
มันได้แบกเนาะ ก็เหมือนหนังตาเสียไอ้สันนี่นะเนาะ
เออที่อันเฮ็ดที่ว่าว่าได้เปิดเฮ็ดสูงเฮ็ดตึกสองชั้นสองชั้นเฮ็ดเป็นเหมือนหนัง
ตาสีตาอะไรต่างๆนะคะ ตึกสองชั้นเนี่ยนะ
สอง
มันบ่เฮ็ดสูงน่ะเนาะ
เออเฮ็ดเป็นอันเฮ็ดเป็นหลังเป็นหลังก็มีหลังละหลังนั่น
อ๋อทำเป็นหลังเป็นหลังนะคะ
เออสำคัญเฮ็ดอันเป็นแถวยาวๆเลยก็มีเป็นหลังเป็นแคนแคนแคนมันเป็นห้องแถวสองชั้นนั่นเพิ่น
อ๋อ ก็เป็นห้องแถวห้องอะไรต่างๆนะคะ
ซื้อเออ ขายก็เพราะว่าเพิ่นซื้อก็ขายเพิ่นขาดก็ไล่ซื้อก็ไล่
อ๋อ อ๋อ นั่นคือเฮ็ดขายเฮ็ดซื้อเฮ็ดขายน่ะเนาะ
เออ
เฮ็ดเจ้านั่นน่ะเนาะ
เออเออกาดก็บ่เตะเฮ็ดได้เชื่อโอ้หากินผักกินเยอะหากินปลาหาดปลาก็หาดได้พุ่นเพราะว่าเออวันใน
ทำซื้อทำขาย หัดมาหาเนาะ มันอยู่ตั้งนอกแล้วเนาะ
เออเพราะว่าเหตุการณ์เนาะนี่ก็หยุดงานแล้วก็ก็
เออ
หาดปลา
ลำบากไหมลำบากไหมเมื่อก่อนน่ะ
หนองครึ่งหนองห้ามนำเนาะ
ฮะลำบากวะเมื่อการที่กรุงเทพ
<laughs> ลำบากเออที่
ตุกข่าววะลำบากวะ
ที่นอนมันเหมือนนอนที่เฮือนเฮาโล
ก็ลำบาก อ๋อ ที่นอนที่อยู่ก็ไม่เหมือนที่บ้านเรานะคะ
เอออันที่อยู่ที่อันเฮาก็เฮ็ดก่อสร้างก็เทียมได้เฮาว่า
เป็นสั่งได้ตัดสินใจ
บ่บ่เฮ็ดตั้งเหนือนอนตั้งใต้โลเออ
อ๋อเฮ็ดตั้งเหนือนอนตั้งใต้เป็นเป็นสั่งได้เฮ็ดอัน
เออ ตาสีก็ยาวว่าบ่ตาตาไหลนอนนั่นเนาะ
อ๋ออ๋อตัดสิน เป็นสั่งได้ตัดสินใจไปเฮ็ดการกรุงเทพ
มาหาเก็บเงินนั่นนะ
อ๋อ ก็ไปเก็บเงินเก็บอะไรนะคะ เก็บเงิน
เก็บเงินน่ะเก็บว่ากินข้าววันสองตานั่นเพิ่นกินวันสามตาบ่กินนั่นน่ะ
อ๋อ ก็อย่างที่ว่าเนาะอย่าง
ซื้อกินอันถุงแกวันได้กินตาละยี่สิบบาทยี่สิบบาทนั่น
อืม อย่างที่น้องใหม่พูดนะคะก็
เออ
เออ ต้องเข้าเมืองไปทำงานนะคะ เพื่อเก็บเงินส่งให้ที่บ้านนะคะ ส่งให้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ เอ่อ หลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็บอกมาตีเมืองเฮาเนาะ
เออ
เออ หลังจากที่ทำงานกรุงเทพนะคะ ก็กลับมาที่ เอ่อ มาอยู่นะ มาอยู่ที่ทำเป็นสังเลทำบอกมาทำมาอยู่หันต่ออะ
พวก พวกมาคือไหนก็ขึ้นมือหยาบนั่นน่ะมือนั่นน่ะ
อ๋อ กลับมาเหมือนกลับมาเยี่ยมพ่อแม่น่ะเนาะกลับมาเยี่ยมพ่อแม่นะคะ
ไม่ เออ
แล้วก็จะกลับไปอีกครั้งหนึ่งคือไปยากกว่าเดิมนะคะ ไม่ได้ไปไปง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ก็ยากก็เลยไม่ได้ไปอีกนะคะ ไม่ไม่ได้ไปทางนี้ทางอ่ะ
อืมได้
อ๋อเออหันมาที่ไปที่มือเป็นเป็นผ้าวะ
มือเฮ็ดขันกันมือมือขึ้นมือเชียงรายก็มือมือ เว้นหนุ่มเขานะ
อ๋อ ก
เชียงรายได้อ็ยู่ที่สนามบินเก่านั่นน่ะเออ
เซี่ยงไฮ้อะ อ๋อเซี่ยงไฮ้ไปไปเชียงไฮ้ก่อนนะ
เชียงรายของมือก็เออ
ไปตะกอยอะอ๋อ
ตกไว้เออมือก่อสร้างก่อนนั่นก็
นา อ๋อหลังจากกลับมาก็มาเจอแม่น้องหอมหนุ่ม
เออ
ในใจมา
อันรู้เอาเอาอินหนุ่มมีเอาขึ้นมือ
อ๋อเอาหนุ่มมาแล้วก็ใจไปทางไงกะ
อืม
อ๋อ
เอออะไร เหือเลือดไปก็
อ๋อเออ เออก็นะ ก็ได้กลับมาที่เชียงตุงนะคะ แล้วก็ไปไม่ได้อีก แล้วก็ได้มาเจอแม่น้องหอมหนุ่มนะคะ <laughs> โอ้มีพ่อเก่งอย่างนี้ต้องภูมิใจนะเนี่ยไปถึงประเทศไทยมาแล้วนะคะ โอ้สุดยอดนะคะก็ เอ่อ <coughs> สั่งได้เก็บเงินส่งเงินมาแบบปันปันปอเมสังนี่แต่งเฮือนแต่งสังจังไดจังตั้น
อะไรอะไรมา
ได้วะไอ้น้อง
เลยมาจ่ายกินเนี่ย
ได้มาจ่ายกินใจใจใจใช้น่ะเนาะ
อะไรมา อะไรมาปันเออ
อ๋อส่งมาตัวเรือน่าจื้อเหมือนนั่นส่งเงินมันจื้อ
ส่งจังส่งเลยมันนั่น
บอกมาจะเอามามากันน่ะเนาะ
บอกมาเอา เอามา
เออ
เอาอะไรปลาเจ็บเออคำก็อะไรเงินอะไร
เก็บเงินมา โอ้ได้ถึงทองได้ถึงอะไรมาฝากแม่ด้วยนะคะแต่เสียดายเราไม่ได้เห็นรูปเมื่อก่อนเนาะเห็นบอกว่ามีรูปเมื่อก่อนด้วยใช่ไหมมีรูปเมื่อก่อนด้วยจ้ะ เมื่อก่อนไปกรุงเทพนะมีก่อนมีไหมเนี่ย
อืม อืม
ไปเปียดในเชียงเพื่อ
เปียดอะกะ
เอาเปลี่ยนไว้ตีขึ้นก็เออเขาเก็บเรื่องพวกเขาก็มือสอบก็คืออะไรของไอ้อัน
<laughs> ไปที่นี่ เออ
เรียนในทะเลจังก็
อ๋อไปถึงไปเล่นถึงทะเลด้วย
เรียนในอันเชียฮอเออสองก็สองก็ซ้อนกันปอคนใจได้ปอสามก็ได้ไกจมเออ
อ๋อ อ๋อไปเล่นอันเฮอนั้นจะกะเป็นอันขี่เฮอ
คือคือจักหว่อนเออ
เฮอจากอ่อนขี่วุ่นวุ่นเหมือนสังเกตนะน่ะ
เออฮอปื้อว่าเขาขาดอ๋อก็ปืนมาปานเหมือนอย่างเกนั่นน่ะ
อ๋อเมื่อก่อนขาดก็คือ
สองร้อยห้าสิบงานดีเออชั่วชั่วโมง
สองร้อยห้าสิบเกินต่อนาที ชั่วโมงหนึ่ง
เออ
สองร้อยห้าสิบต่อชั่วโมงนะคะถือว่าแพงมากนะคะเมื่อก่อนอะเนาะแล้วก็แบบเช่ารถเขาแล้วก็ไปเล่นทะเลกันด้วยนะคะเออไม่ธรรมดาไปถึงทะเล
ที่พัทยานั่นน่ะ
พัทยาอ๋อพัทยานะคะก็นั่ง
เออ พัทยาอีสังก็เปียง
ฮะ
อีสังก็ขายขายกาด้วยนั่น
ที่ช่างก็ขายแป้งอะนะเนาะ
เออขายเปียงเออ
เออเหมือนปัจจุบันนี้ก็
ที่ก็จะพอได้ที่ในกรุงเทพในเช้านะที่พอได้เจ็ดสิบนี่เหลียว
เนาะ อ๋อเจ็ดสิบเนี่ยเนาะเช้าหนึ่งเจ็ดสิบเนี่ยเนาะโห
ตีอันตีอันเขามาเรียนนั่นน่ะเออ
กางเกงขาสั้นนะคะก็เมื่อก่อนซื้อในในในกรุงอะไรเนี่ยยี่สิบบาทเดี๋ยวไปซื้อที่พัทยาเจ็ดสิบบาทนะคะก็มันต้องแพงแล้วเพราะเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะสมัยนั้นน่ะ เนาะเขาก็ ไปเล่นน้ำทะเลเป็นไปเล่นน้ำทะเลนี่เป็นจื้อไว้ความรู้สึกอะ
เปิ้น
ความรู้สึกเป็นจื้อจะเปียวว่าเป็นจื้ออะ
เปียวเออมันเหมือนของถังน้ำก็ต้นหมักเป้าก็นำนำเนาะอันเตียน
เปียวเนาะ อ๋อต้นมะพร้าวก็เยอะๆนะคะ
ตึกอันเขาเข้าเมื่อจันก็โอ้หมอกในอยู่จอมเหนือจะนำมือ
อ๋อบอกไม่ช่างเนี่ยเนาะ
เออเป็น
อ๋อก็มีตึกมีอะไรมี
จอมอันนางใช่ไหมเนี่ยเป็นเหนือขึ้นแถวเหนือหมดอะหมอกในเป็นผงเนี่ย
สวยงามนะคะ อ๋ออ๋อสวยงามใครพาเที่ยวอ่ะใครไปพาแอล
เป็นไอ้ไอ้เชลอะ
ฮะไอเซียวไอเซียว
ไอ้เชล ไอ้เชลไอ้เชล
ไอเซียวเอีย
เออ
อ๋อก็
ไอ้เชลเป็น ลูกปุเล่งหลงนั่นน่ะ
ลูกอ๋อลูกพ่อเลี้ยงนะคะลูกพ่อเลี้ยงใหญ่นะคะก็พาเที่ยวนะคะทะเลครั้งแรกเลยค่ะครั้งแรกเลยอะ
เฮ็ดเหมือนหนังก็ตั้งในมันมาเอาเฮาตั้งในมือว่าเที่ยวเฮาเฮ็ดเหมือนหนังเป็น
มันฮู้ครั้งแรกมัน
ครั้งแรกงัว
พี่น้อง เออ
<laughs> มันใจไปปอก
มันเหมือนนับปันหนึ่งกว่านะน่ะ
ไป ไป วันนานาเป็นน้ำปันหนึ่งเหมือนน่ะ
เออหนังปันนึงมันเออ
อ๋อไปไปเที่ยวครั้งแรกนะคะไปเที่ยวครั้งแรกไม่ใช่น้องพ่อน้องหอมหนุ่มเป็นเป็นเปิดห้องอะไต้เนาะ เออเป็นคนเป็นคนไตนะคะ ก็บางทีฟังไม่ค่อยเออไทยใหญ่ไทยใหญ่นั่นเองนะคะ
ไทยใหญ่นะก็แน่
ไตเขาเรียกว่าไทยใหญ่นะคะ ไทยใหญ่เจ็ดๆนะนี่
อืม
<laughs> ไทยใหญ่จริงๆนะคะ ตัวจริงๆนะคะ ไทยใหญ่ อันนี้ถ้าเราเราพูดนี้น้องใหม่นี่จะเป็นไทยขืนนะคะ <laughs> บางทีบางทีมูเหลืองอะเนาะไทยคืนถึงไทยใหญ่นี่จังปอมกันอะไรวะเนาะ
มัน
มันก้าวกับปอมมันก็ปองอะ
มันห้องอันเดียวกันนะใช่
เนาะ
อืม
เออมันก็
มันห้องอันเดียวกัน
ภาษาคนละภาษาบางทีก็ยังเข้าใจกันยากนิดนึงบางทีก็ไม่เข้าใจกันบางทีก็เข้าใจกันแบบนี้ต้องสื่อสารกันให้ได้นะคะ เราเหมือนเราอยู่ร่วมกันแบบหลายเชื้อชาติเนาะหลายเชื้อชาติหลายเสือเอ่อสายเอ่อเชื้อชาติเอ่อหลายอะไรนะศาสนาแบบนี้เนาะก็มีมีทั้งไทยใหญ่ไทยขืนไทยลื้อไทยอะไรต่างๆนะคะเอ่อมีพม่าเนาะอยู่ร่วมกันนะคะชาวชาวเขาชาวอาข่าชาวมูเซอร์อะไรนะก็อยู่ร่วมกันอย่างเสรีภาพนะคะ ตอนนี้เนาะก็อยู่กันแบบนี้นะคะ สื่อสารกันไปตาม
ตบตะอ้างแล้ว
เอ่อตามภาษาที่เราใช้กันนะคะ มีสังทางกะมีเรื่องสังทางกะ <laughs> มีเรื่องสังทางกะก็ไม่จะพูดนิดนึงนะคะ ก็
มาเหล่ที่ยังเฮาเขามาเหล่ยังเฮา
ครั้งแรกๆนะคะ ไปยังไงนะคะก็มี
เมเขาเมบีไอเป็นคนยังเฮาลูก
อ๋อหูจักกันไว้อะ
มา
หูจักกันไว้อะ
เมมันในเบื่อนตาเขายำเล่นก่อกันนั่นน่ะ
อ๋อเคยเรียนก่อนกันนะอ๋อก็นะน้าเคยบอกว่า
เบอันปีไอมัน
เมปีไอ
มีบีไอเซียว
อ๋อเมพี่เมพี่ไอพี่ไอก็ปีใจน่ะเนาะ
เออ
เมพี่ชายนะคะ เมพี่ชายของ
ใช่เซียว
ของลูกปอเลี้ยงอะ
เอ๊ะ
ของลูกปอเลี้ยงเจ้
เออเป็นลูกบอลเล่ก็ใช่เป็นพี่ชายเซียวมันอยู่ในตีอันมัน
อ๋อเป็นลูกพ่อเลี้ยงนะคะก็ มารับถึงที่นี่เดียวว่า
เออมาเผียวดินใน
มามาถึงที่เชียงตุงเลยนะคะ แล้วก็มารับไปทำงานที่กรุงเทพนั่นเองนะคะ เมื่อก่อนอาจจะหาคนงานยากเนาะยากลำบากแล้วก็แบบมาหาแบบเอ่อที่นี่เลย แล้วก็รับรับไปเดียวกันกำเดียวเนาะนั่งรถไปจอมเขากำเดียวกะ
เออน้องรถเว้ยก็
นั่งรถไปกับนายจ้างเลยนะคะ ไปถึงที่กรุงเทพไปทำงานที่นู่นนะคะ ก็เหมือนมาเที่ยวเชียงตุงก่อน แล้วก็มาเที่ยวงานปอยงานอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เอ่อแล้วก็พาไปทำงานที่กรุงเทพด้วยแบบนี้นะคะ ครั้งแรกๆตอนไปนะคะ ว่าไปยังไงแบบนี้เนาะ
เออที่เขากรุงเทพในกลางคืนในนาแต่เจียงมาในรถในโหงเหมือนไพ่อย่างตุ้งหุ้งเนี่ย
ไอ้ช่างเหรอโหนั่น
เออเหมือนไพ่เดียวเออ
ขับรถเมื่อเมื่อเมื่อไกอะ
เออขับรถมือนั่น
ขับรถไปขับรถมาหนังกึ่งวินเนาะ
นั่นคือวินนะ
อ๋อไม่ได้นั่งไม่นั่ง
เขาสองคนพี่น้องเปลี่ยนกันฮอขับไปเออ
เป็นอ๋อสองคนพี่น้องนะคะ ก็นั่งรถมานะคะ เปลี่ยนกันขับนะคะโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
โห โหมันได้เหมือนเหมือนเหลียงจุ้งหุ้งเหมือนถันไพ่เดียวเออ้
โอ เออนักเคยบอกว่าหัว
ว่าอะไรเขาเลยกาแถมเอากองน้ำกาแถมใน ในอันโรงงานเปิ้นที่ไหลหมูแท้เขามารู้จักเจ้ามันหมาได้เห่าเห่าได้อยู่
อ๋อ ค่ะ ก็มีเครื่องอุปกรณ์รถนะคะ
แต่แถมน้ำเลยก็
แบบร้อนเป็นไฟเลยนะคะ
เขามาโหดรถนั่น
ร้อนเป็นไฟแบบ โอ้โห
เอออยู่ไกลๆโหดกี่ก่อนพ้นน้ำเฉียนเสือเขาได้เจ็บๆอยู่เออ
แบบ สโลว์เนี่ยนะเนาะมันฮ้อนนะแล้วเนาะ
เออ ฮ้อน
ร้อนมากนะคะ เพราะเดินทางไกลนะคะ จากที่เอ่อกรุงเทพมาถึงที่เชียงตุงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ กับสมัยเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว เพราะว่าถนนหนทางก็ไม่ค่อยดีด้วยนะคะ น้าเคยก็เลยบอกว่า เอ่อ ได้ไปเอาน้ำที่จากโรงงานไหนไม่รู้นะคะ มาลดเอ่อ เครื่องยนต์ของ เอ่อ เครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์เพื่อที่จะดับความร้อนนะคะ ทั้งหมดนี้ก็ใหม่ก็ได้เอ่อสัมภาษณ์คุยกับพ่อน้องหอมหนุ่มไปเล็กน้อยนะคะ ก็ เนาะก็ก็ดีใจนะคะ พ่อน้องหอมหนุ่มก็ดีใจที่เคยไปประเทศไทยมาครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็รู้สึกเออภูมิใจในครั้งนั้นเนาะที่ไปเคยไปนะคะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะคะ ที่ไปทำงานที่กรุงเทพอะก็ต้องไปเอ่อเก็บเงินไปหาเงินนะคะ เพื่อเลี้ยงครอบครัวเอ่อนะคะ ก็ นะคะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อน้องหอมหนุ่มมากๆนะคะ ที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ ก็ วันนี้เนาะ <laughs> ไม่มีอะไรแล้วลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปน้องใหม่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด ซับเอ่อ ซับสไครบ์ ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ไว้เจอกับสาวไทยคืนในคลิปหน้าเลยนะคะโอ้ควันออกปากสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะพ่อน้องหอมหนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าเลยนะคะ ไปเลยค่ะ